ก็เมื่อวานเราได้ซ้อมในช่วงบ่ายนะครับที่สนามจริงแล้วก็เมื่อวานนี้สภาพอากาศก็ ค่อนข้างมีแดดร้อนพอสมควรนะครับในช่วงบ่ายแล้วก็เราได้ปรับเรื่องของสนามเรื่องของสภาพอากาศด้วยในการให้เด็กมาฝึกซ้อมที่สนามจริงนะครับ ส่วนวันนี้เองก็ฝนตกนะครับช่วงเช้าก็ อากาศเย็นนะครับ ก็อากาศค่อนข้างจะสลับเล็กๆน้อยเนื่องจากมีแดดด้วยแล้วก็ฝนตกด้วย ก็พยายามให้เด็กดูแลสุขภาพให้ดี แล้วก็ save เรื่องร่างกายให้ด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงทุกวันเลยครับ
ถ้าเจอฝนในช่วงแข่งนี่ยังไงครับ
ครับ ก็จริงๆเขามี indoor court อยู่นะครับเขามีที่สนามมี indoor court ก็คงจะอาจจะ move ดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดมันจำเป็นต้องแข่งใน indoor อาจจะต้องแข่ง indoor นะครับแต่ถ้าไม่มีสภาพอากาศที่มันนั่นก็แข่งที่ข้างนอกเหมือนเดิม ครับ
รับมือยังไงครับ ถ้าจะต้องเข้า indoor จริง
ก็จริงๆก็คงไม่มีอะไรครับเพราะสภาพสนามคิดว่าก็น่าจะเหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะได้ลองตี indoor ถ้าเกิดฝนยังไม่หยุดนะครับเขาคงเจ้าภาพอาจจะให้เราตีบ้างแต่ตอนนี้ทีมเจ้าภาพตีอยู่ <laughs> นะครับเราก็ต้องรอนิดนึงว่าเขาอาจจะแบ่งเวลาให้เราซ้อมใน indoor ไว้บ้างนะครับเผื่อจะเป็นใกล้การแข่งขันใน indoor ครับ
ๆ สภาพร่างกายน้องๆเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก็ที่ซ้อมตอนบ่ายก็เท่าที่คุยกับน้องๆตอนกลางคืนหลังจากซ้อมเสร็จก็น้องๆก็บอกว่า ก็ปรับได้ไม่มีอะไรสนามก็ไม่ได้ยากที่จะปรับตัวอะไร เพราะว่าเป็น hard court อยู่แล้ว ส่วนเรื่องลูกบอลเรื่องอะไรก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็สภาพอากาศเรื่องลมเรื่องอะไรก็นิดๆหน่อยๆตามสภาพ ของประเทศนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ ร่างกายทุกคนก็พร้อมแข็งแรงดี เมื่อวานหลังจากซ้อมเสร็จก็ไปทำร่างกายกันต่อในห้อง weight ในห้องฟิตเนสนิดนึงนะครับ ตาม สภาพของแต่ละคน เพราะว่ามีโปรแกรมแต่ละคนอยู่แล้วก็ keep ร่างกายให้แข็งแรงไว้ครับ
คู่แข่งครับ ได้เห็นแล้วอินเดีย อุซเบย์ซ้อมที่มาสนาม
ก็จริงๆเจ้าภาพก็ตอนนี้เจ้าภาพเข้ามาซ้อมแล้วนะครับทั้งทีมแล้วก็ อินเดียก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับสองคนก็เป็นนักกีฬาที่อยู่ในทัวร์อยู่แล้วนะครับ แล้วก็นักกีฬาที่นักกีฬาเราเคยได้เจอเลยได้แข่งขันด้วยอยู่แล้ว ก็ทั้งสองประเทศก็ ถือว่าเป็นทีมที่ก็น่ากลัวอยู่นะครับแล้วก็เป็นนักกีฬาที่ดีอยู่ ครับก็ส่วนที่เหลือก็คงจะทยอยมานะครับ ประเทศอื่นเดี๋ยวจีนเกาหลีญี่ปุ่นก็คงทยอยมาแล้ววันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ